เอาเรื่องผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม VHS Bodycam The Torture Machine โดยที่เนื้อเรื่องคร่าวๆของเกมนี้นะครับก็คือมีสถาบันวิจัยนะครับวิทยาศาสตร์ชื่อว่าโอ๊กวูดเนี่ยได้มีรายงานว่ามีเด็กนักเรียนนะครับยี่สิบหกคนแล้วก็บุคลากรนะครับติดอยู่ในตึกแล้วก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้ในวันเดียวกันนะครับตอนเช้าเนี่ยเจ้าที่ตำรวจก็ได้รับการแจ้งเตือนก็เลยไปล้อมรอบที่ตึกเพื่อที่จะทำภารกิจในการตามหาตัวนักเรียนแล้วก็บุคลากรที่ติดอยู่ในตึกนั่นเองแต่ว่าในตึกเนี่ยมันก็จะมีแก๊สที่รั่วไหลออกมานะครับเป็นแก๊สที่ไม่รู้จักซึ่งเราก็จะรับบทเป็นหน่วยสวาทนะครับแต่ว่าเราไม่ได้บุกเข้าไปนะเราจะเป็นคนที่คอยบังคับโรเวอร์นะครับเพื่อที่จะคอยตรวจสอบอากาศที่มันเป็นพิษนะครับและก็แจ้งเตือนให้กับเพื่อนของเราที่เข้าไปอีกทั้งเรายังต้องระบุตัวเด็กแล้วก็ตัวบุคลากรมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านี่ก็ตอนสามทุ่มสิบสี่นะครับวันที่เก้าเดือนสี่โว้โหเต็มเลยโอเคก็จะมีการรายงานนะครับเกี่ยวกับให้เป็นภารกิจค้นหานะครับคนที่ติดอยู่ในข้างในนะครับยี่สิบหกคนเราก็ไม่มีใครเนี่ยออกมาได้เลยนะครับก็คือปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าก็มีแก๊สพิษนะครับใช้โรเวอร์นะครับในการตรวจสอบแก๊สก็คือควบคุมนะครับอยู่ข้างนอกนะมอนิเตอร์นะครับว่าทางไหนไปได้นะครับหรือไปไม่ได้แล้วก็มีมาตรการนะครับในการใช้ปืนด้วยนะเมื่อกี้เหมือนเห็นคือแปลไม่ทันหรอกแต่ว่าเหมือนเห็น shooting อะไรสักอย่างหนึ่งโอเคสวัสดสามนะครับทีมสามก็โหมันไวอ่ะคือมันไวเดี๋ยวผมจะเขียนคำแปลขึ้นชัดๆนะครับให้ข้างบนแล้วกันทีมสองแล้วก็ทีมสามนะครับก็คือตรงเข้าไปตามโรเวอร์นะครับอ่าซึ่งเราก็นะต้องคอยรับหน้าที่นะครับห้องแรกด้านซ้ายนะครับผมทางเดินเคลียร์นะครับหน่วยหนึ่งปล่อยโรเวอร์ไปโอเคอันนี้เรื่องเราอยู่ตรงไหนเนี่ยอันไหนข้างนอกข้างในวะอันนี้คือข้างในใช่ไหม อัปเดต map อ๋อต้องอยู่เฉยๆถึงจะมี map ให้อัปเดตครับ เห็นปะไอช่องสี่เหลี่ยมน่าจะเป็นโต๊ะนะครับผม อันนี้เรากำลังเก็บตัวอย่างแอร์อยู่นะครับอากาศ ต้องพยายามเดินนะครับว่ามันมีพิษหรือเปล่า แต่ไม่เห็นใครเลยนะที่เนี้ย มีใครหลบใต้โต๊ะไหมครับ ไม่มีอะไรครับตอนนี้ต้องคอยเดินไปเรื่อยๆนะครับ ต้องเดินในที่ที่ไม่ซ้ำหรอมั้ง นี่ไง แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ โอ้ต้อง analyze ให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ข้างหลัง โอเค ตรงนี้แล้วมีตรงไหนอีกอะ มันจะขึ้นในแมปนะครับต้องดูให้ดีๆว่าตรงไหนเรายังไม่ได้ไปข้างหน้าประตูครับ โอ้แต่ต้องหยุดเลยนะเราถึงจะเห็น เรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ เป็น โอ ที ใช่ไหมเนี่ย แก๊สอะไรวะ โอ ที โอเค กำลังเคลียร์ห้องโถงนะครับ จะนำเองนะครับอยู่ด้านหลัง ซี โอ ทู เหรอเกียร์อะไรวะไม่รู้เหมือนกัน โอ้มีฮอ บินเต็ม เออเป็นเกมที่เล่นง่ายดิ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรมาก ห้องสมุดอยู่ด้านหน้านะครับ โอเค โรเวอร์มีแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่น่าจะเพียงพอได้เดี๋ยวจะปล่อยโรเวอร์ละเตรียม เราต้องบังคับ คือเราจะเจออะไรหรือเปล่าวะเนี่ยแต่เราเป็นหุ่นยนต์เนี่ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกมั้ง ด้านขวาเราน่าจะเป็นชั้นหนังสือนะครับ อุ้ยไอ้เชี่ยตกใจอะไรอะ อะไร What? ที่อะไรอะ อันนี้มีโต๊ะที่เปิดไฟอยู่ด้วย ไปไม่ได้ โอ้โหแล้วมองโคตรยากเลย เปิดไฟมากกว่านี้ไม่ได้เหรอโลเวอร์ หายได้เจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่เลยฮะ ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยมีชั้นสองด้วยเหรอ เราขึ้นไปได้เปล่าวะเนี่ย ข้างล่างน่าจะหมดแล้วปะ หมดแล้วครับน่าจะต้องขึ้นไปชั้นสองแล้ว ยังไม่เจอใครเลยนะตอนนี้ ทั้งนักเรียนแล้วก็บุคลากร เงียบมากเขาหายไปไหนหมดวะ เพิ่งหกสิบสองอยู่เลยฮะ กว้างมาก โอ้โห เดี๋ยวนะตรงนี้มีทางลงด้วยเดี๋ยวเราหาข้างบนให้หมดก่อน โอเคต้องลงไปละ อุ้ยไอ้เชี่ย แม่งเอ้ย <laughs> เก้าอี้กูว่ากูจะไม่กลัวแล้วนะไอ้เจ้า แม่ง ตกใจหมด แปดสิบเจ็ดแล้ว ข้างหน้าหนึ่งร้อยเลยครับเรียบร้อย โอ ที ก็คือเหมือนกับห้องเมื่อกี้นะครับผม เหมือนแก๊สจะติดอยู่ที่พวก ในห้องนะครับ แปลไม่ทันเลย ก็เดี๋ยว ขึ้นคำแปลให้แล้วกัน ข้างบนนะครับ ผมก็แปลได้ไม่เร็วพอ แต่บางคำก็พอแปลได้ จะไม่มีตัวอะไรออกมาไล่เราใช่ไหมไม่มีคนคุ้มกันเลย แม่งเอ้ย ทีมสาม นี่ครับมีการ active การชูดการยิงแล้วนะครับ คำสั่งยิงถ้าเจอตัวอะไรก็น่าจะมีคำสั่งยิงให้นะ ห้องด้านซ้ายนะ โอเคตรวจสอบเหมือนเดิมครับ ตาเรา เราทำหน้าที่แค่ แค่ต้องเผชิญกับ jump scare สินะ อุ้ยห้องอันนี้มันห้องอะไรวะเนี่ย ห้องน้ำเฮ้ย ฮัลโหล ค้าง อะไร What? แปลกๆกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมห้องน้ำห้องนั้นเปิดไฟอ่ะ มีใครอยู่ มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ โห วิเข้าไปได้หมดเลยเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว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  เอ่อเหมือนจะมีคนอยู่นะผมเห็นขาคน นี่ครับ แต่ว่าเหมือนกับ มันไม่ได้ มันไม่ได้เอ่อนั่งบนโถนะฮะ เหมือนมันลอยอยู่ เห็นแค่ห้องเดียวนะ เราเงยหน้าขึ้นไม่ได้ด้วย ผมว่าน่าจะมีการ โหนตัวขึ้นนะครับ อย่างที่เรารู้กัน อันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะทำไมมัน มันคืออะไรอ่ะ โล ไม่ใช่เรื่องดีครับมันคืออะไรก็ไม่รู้ อูแต่ว่าเดี๋ยวนะ โอ้โห ผมวิ่งมาตั้งนานยังแบบ มันต้องเก็บไปล็อกๆไปเลยดูดิ ยากมากต้องเก็บไม่ครบ เหลือตรงไหนเนี่ยเก้าสิบเจ็ดแล้ว ไอ้ตรงนั้นมันคืออะไรวะทุกคนมันเหมือนกับว่าเป็น เมือกเมือกอะไรก็ไม่รู้ว่า เนี่ย มันไม่ใช่ผนังห้องน้ำวะเนี่ย โอ้พุ่งไป สองเค เลยครับ มีโมนะครับเป็นเชื้อราโต เฮ้ยโอ้เชี่ยตกใจ แม่งเอ้ย เมื่อกี้ผมตกใจไอ้เงา เงาเฮลิคอปเตอร์นะครับ โอเค ท่านได้ยินผมไหม เขากำลังยืนอยู่อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยอะไรอ่ะ อะไรวะนั่น ไม่รู้ คนหรือเปล่า พวกเราไม่รู้ สมาธิเอาไว้ เห็นไม่เห็นไม่เยอะเลย แต่ว่าเดินเหมือนกับ อะไรนะให้จดเอาไว้ เดินเหมือนกับสัตว์เหรอ อ๋อสวัสดหนึ่งสวัสดสองสวัสดสามนี่คือมีแค่สามคนเหรอ ก็นึกว่าไปเยอะ โอ้โห Biology Lab นะครับถึง lab แล้ว ปล่อยโดรนไม่ใช่ปล่อยโดรนปล่อยโรเวอร์นะครับ ต้องเป็นกูสินะ ทำไมแม่งอยู่ข้างนอกมันดูไม่น่ากลัวแต่มันน่ากลัวชาวบ้านเขาวะ โอ้โหแล้วเป็นห้องแลบครับ ห้องไม่ใหญ่นะ แต่เราเจอเพิ่งเจอแค่คนเดียวอุ้ยอันนี้เข้าไม่ได้เพิ่งเจอแค่คนเดียวเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ไม่อยากเข้าไปเลย แม่งเอ้ย ไปกูต้องมาขับกูไม่อยากขับแล้วเนี่ย เอ่อ โอ้โหแม่งนึกว่าเขาวงกต เดี๋ยวตรงไหนอะ ฮะ error โอ้เราต้องเข้าไปจริงๆด้วยครับมัน error เนี่ย โอ้ยอย่ามีตัวอะไรคาดนะตัวร้องเลย อะไรอ่ะโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย ว่าละ พระเจ้าช่วย มีบางอย่างทำลายโรเวอร์ เป็นเชื้อรานะครับ โอเคไปต่อนะ มีบางอย่างอันตรายแน่ๆที่นี่ สวัสดีวันได้ยินไหม ห้องใต้ดิน ต้องไปดูก่อนนะครับ อาจจะมีนักเรียนอยู่ชั้นบนนะครับต้องไปดูก่อน อะไรนะ สวัสดวัน คือเชอร์มิสนี่คือนักเคมีนี่คือเราปะหรือว่าใคร เฮ้ยโอ้โหดู ไอ้นั่นดิครับ ได้ยินเสียง มีบางสิ่งที่นี่ หัวหน้าหัวหน้าตำรวจ เปิดประตู เขากล้าเข้าไปกันได้ไงวะเนี่ย เสียงอะไรเนี่ย อะไรวะ พระเจ้าช่วย เฮ้ยเอ้า ชิบหาย เสียงปืน กูเดินไม่ได้ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้เชี่ย โอ้อะไรก็ไม่รู้อะคำศัพท์ที่ผมเจอก็คือเป็นเชื้อราอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่คนที่ดูน่าจะรู้เรื่องมากกว่าผมนะเพราะผมจะแปลคำศัพท์ให้นะครับแล้วก็เขียนเอาไว้ข้างบนแล้วกันโอ้ก็สนุกดีนะครับเป็นส่วนใหญ่จะเป็นศัพท์ทางวิทย์นะค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ทางตำรวจทหารนะครับก็เลยไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่ส่วนเมืองน่าจะชิบหายแล้วแหละ หลังจากนี้ <laughs> ไม่ว่าที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับเกมนี้ก็พักไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันในเกมหน้า บ๊ายบายครับ